ขมิ้นชัน ผู้ปรับสมดุลการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระรอบด้าน ภาพนี้คือการมองขมิ้นชันในมุมของจุดเชื่อมกลางเครือข่ายกลไกในร่างกาย ตรงกลางคือสารสำคัญจากขมิ้นชันที่สามารถส่งผลไปได้หลายทิศทางพร้อมกัน มันช่วยกระตุ้น S O D Superoxide Dismutase เอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระตัวหลัก ลด M D A ที่เป็นตัวบ่งชี้ความเสียหายจากการเกิดออกซิเดชัน ยับยั้ง N F-κB และ A P หนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนสวิตช์เปิดการผลิตสารก่อการอักเสบ กดการทำงานของ M A P K และ N L R P สาม ที่มีส่วนในกระบวนการอักเสบรุนแรง พร้อมทั้งกระตุ้น PPAR-β ที่ช่วยปรับสมดุลการเผาผลาญและลดการอักเสบ ผลลัพธ์คือ การลดการสร้างสารอักเสบตัวสำคัญ เช่น ไอ แอล วัน ไอ แอล วัน เบต้า ไอ แอล แปด ไอ แอล สิบแปด ที เอ็น เอฟ อัลฟา ลงได้หลายทิศทาง เหมือนมีผู้ควบคุมการจราจร ที่ทำให้ทั้งระบบกลับมาสงบและสมดุล ขมิ้นชันในมุมนี้จึงไม่ใช่แค่ต้านการอักเสบจุดใดจุดหนึ่ง แต่เป็นการปรับสมดุลทั้งเครือข่าย เพื่อให้ร่างกายเดินหน้าด้วยจังหวะที่พอดี ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย เพื่อเข้าใจทิศทางชีววิทยานะครับ การดูแลหรือใช้ผลิตภัณฑ์ใด ๆ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ไว้เลยครับ เราจะพาไล่กลไกให้เห็นภาพแบบนี้ต่อไปทุกสัปดาห์